Healing Mind Podcast อิสรภาพคือการปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างออกไปจากใจ แล้วก็ปรับความคิดให้มันถูกต้อง สิ่งแวดล้อมภายนอกอาจจะขังกายเราอยู่ได้ไม่นาน แต่ความคิดที่ไม่ถูกต้องมันขังใจแล้วก็ขังชีวิตเราให้อยู่ในคุกมืดอยู่ตราบนานเท่านาน คนเราทุกคนนะครับมักจะตกเป็นทาสของความคิด หลายต่อหลายคนที่ต้องทนทุกข์ทรมานกันมากมายต่างก็เป็นเพราะความคิดทั้งสิ้นเลย วิธีการบริหารจัดการทางความคิดนั้นนะครับ มันเป็นเรื่องยากเหลือเกินที่จะสามารถทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างหรือว่าเป็นรูปธรรมขึ้นมาได้ ถ้าหากไม่รู้จักพื้นฐานว่ามันเกิดขึ้นมาจากสิ่งใด ความคิดของเรานี่แหละสร้างจักรวาล และความคิดของเรานี่แหละสร้างทุกสรรพสิ่งของโลก สร้างทุกอย่างให้เกิดขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ความสุขก็เกิดขึ้นจากความคิด ความทุกข์ก็เกิดขึ้นจากความคิดเครียดจนนอนไม่หลับก็เกิดขึ้นจากความคิด เพราะฉะนั้นความคิดจึงสร้างจักรวาลสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง จักรวาลอันยิ่งใหญ่ก็อยู่ในใจของเรา โลกทั้งใบก็อยู่ในใจของเราเช่นกัน จึงไม่แปลกเลยครับที่ไอน์สไตน์จึงให้คุณค่าในเรื่องของความคิดเป็นอย่างมาก ถึงกับได้พูดไว้ว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ และหากจะกล่าวนะครับว่ามนุษย์ทุกคนในโลกนี้คิดเป็นแต่ใช้ความคิดไม่เป็น ย่อมเป็นคำกล่าวที่ไม่เกินเลยความจริงแต่ประการใดเลย เพราะอะไรจึงบอกเช่นนี้เพราะว่าความคิดของแต่ละบุคคลนั้นนะครับล้วนมาจากความคิดที่เป็นไปตามความเคยชิน หรืออาจจะเรียกว่าธรรมชาติของนิสัย นิสัยบ่มเพาะความคิด ความคิดสร้างนิสัย นิสัยจะดีหรือไม่ดี เพราะฉะนั้นนิสัยก็คือผลิตภัณฑ์ของความคิดนั่นเอง เรื่องนี้เกี่ยวโยงกับความอิสระและความสุขได้อย่างไร โดยส่วนใหญ่บุคคลอยู่ในสังคมใดก็จะมีลักษณะความคิดพื้นฐานของสังคมนั้น สังเกตง่ายๆ ลูกพ่อค้าก็จะมีแนวคิดเรื่องของการค้าเป็นพื้นฐานเพราะเห็นอยู่ทุกวันครับ ได้ยินอยู่ทุกวัน สิ่งใดอยู่ใกล้ตัวเป็นสังคม และก็ข้อมูลพื้นฐานของบุคคลนั้น สิ่งนั้นเองก็จะเป็นตัวกำหนดรูปแบบของความคิด ซึ่งเป็นไปอย่างธรรมชาติแล้วก็อัตโนมัติ จึงมีคำกล่าวที่ว่ามนุษย์จึงเหมือนน้ำ อยู่ในภาชนะอะไรก็จะเป็นรูปทรงของภาชนะนั้น น้ำอยู่ในขวดมันก็เป็นขวดใช่ไหมครับ น้ำอยู่ในแก้วมันก็เป็นรูปแก้ว อยู่ในขันมันก็เป็นรูปขัน โดยธรรมชาติธรรมดามนุษย์จึงเหมือนน้ำที่อยู่กับสิ่งใดก็ย่อมมีโอกาสที่จะเป็นรูปร่างไปตามสิ่งนั้น นี่คือความเป็นธรรมชาติความเป็นธรรมดาที่ไม่ต้องใช้สติปัญญาอะไรเลย มนุษย์จึงหลีกไม่พ้นที่จะจมอยู่ในห้วงของความทุกข์อยู่เรื่อยๆแต่ในมุมกลับกันนะครับ ถ้ามนุษย์เราได้เรียนรู้วิธีการคิดอย่างเป็นระบบ แล้วก็ฝึกจนเป็นนิสัย กลายเป็นความเคยชินใหม่ในการคิดที่เหมาะสม และก็ถูกต้อง ชีวิตของมนุษย์คนคนนั้นนะครับ ก็จะมีความสุขอย่างเหลือล้น คนทุกคนต้องการความสุข แม้แต่สัตว์เลี้ยงของเราก็ยังต้องการความสุข คุณผู้ฟังก็ต้องการความสุข ถ้าอยากมีความสุขและมีอิสรภาพที่แท้จริง ก็ต้องเริ่มต้นจากความคิด เปรียบเทียบอย่างนี้ครับ เปรียบเสมือนกับการติดกระดุมเสื้อเม็ดแรก ถ้าเราติดกระดุมเสื้อเม็ดแรกอย่างถูกต้องแล้ว เม็ดต่อๆไปก็จะถูกต้องเสมอ เราอาจจะเคยได้ยินได้ฟังมานะครับว่าให้เราคิดบวก หมุนตัวเองจากที่เป็นคนคิดลบมาให้เป็นคนคิดบวกให้ได้ หากเราพิจารณาตามความเป็นจริงแล้วนะครับ เรื่องนี้ก็ไม่อาจจะถูกต้องไปทั้งหมดเลยทีเดียวเพราะการคิดบวกบางครั้งก็เป็นการกลบเกลื่อนความรู้สึกของตัวเราเองไว้ มันเหมือนกับกดทับมันเอาไว้ บางครั้งมันก็ไม่ต่างอะไรกับการหลอกตัวเอง เพื่อให้เรารู้สึกดีขึ้น ซึ่งก็ไม่ต่างกับคำว่าโลกสวย หรือการมองโลกสวย เพราะฉะนั้นนะครับการที่จะเอาชนะความทุกข์ไม่หลงระเริงในความสุข แล้วก็สร้างความอิสระให้เกิดขึ้นในใจของตัวเราเองได้อย่างแท้จริงนั้น เราต้องเปลี่ยนจากคำว่าคิดบวกมาเป็นมองด้านบวก และเปลี่ยนจากคำว่าโลกสวย ให้มองโลกตามความเป็นจริง และเข้าใจมันเพราะในโลกนี้เนี่ยแหละครับ มันไม่มีอะไรที่สวยงามไปหมด แล้วก็มันไม่มีอะไรที่น่าเกลียดไปหมด จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มันไม่ได้สวยงาม หรือว่ามันไม่ได้น่าเกลียดด้วยซ้ำไป มันก็เป็นอยู่ของมันอย่างนั้นนะครับ ความคิดของเราเองต่างหากที่ไปตีความว่ามันสวยงาม หรือว่ามันน่าเกลียด แล้วแต่ระดับขึ้นจนเป็นความชอบหรือไม่ชอบ ใช่หรือไม่ใช่ ถูกใจไม่ถูกใจ แล้วก็ขีดเส้นใต้บรรทัดสุดท้ายว่าสุขหรือทุกข์ จึงมีคำกล่าวนี้ครับว่าให้เราระมัดระวังความคิดเพราะมันจะกลายเป็นความประพฤติ จงระวังความประพฤติ เพราะมันจะกลายเป็นความเคยชิน แล้วก็ให้ระวังความเคยชิน เพราะมันจะกลายเป็นนิสัย นิสัยนั่นแหละจะกำหนดชะตากรรมของเรา แล้วเราจะทำอย่างไรดีให้อิสระจากความคิดที่ทำให้ทุกข์นั้นเกิดขึ้น จงสร้างทัศนคติที่ดีครับ ทัศนคติเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าภาวะในใจของเราลบมาก ความสุขย่อมจะไม่เกิดขึ้น ต้องค่อยๆปรับครับ แล้วก็ต้องใช้เวลา ต้องมีความแน่วแน่ที่จะเปลี่ยนแปลงการที่ถูกภาวะอารมณ์ลบครอบงำใจอยู่นั้นนะครับ ถือได้ว่าเป็นการถูกพันธนาการอีกอย่างหนึ่ง ที่ทำให้เราไม่เป็นอิสระ และเมื่อเราไม่มีอิสระแล้วนี่ เราจะมีความสุขได้อย่างไรกันจากภาวะและก็วิธีคิดแบบนี้ วิธีง่ายๆนะครับ ที่จะสร้างทัศนคติเชิงบวก สู่ความสุขและก็ความอิสระของเราได้ ข้อแรกเลยลองเปลี่ยนมุมมองดูบ้างนะครับ ทัศนคติที่ดีนะครับเปรียบเสมือนเรามีร่มคันใหญ่ มันกันแดดให้เราได้ มันกันฝนให้เราได้ มันป้องกันไม่ให้เราโดนแดดเผาในยามที่แดดร้อนแรง มันทำให้เราไม่เปียกในยามที่เดินกลางสายฝน การเปลี่ยนมุมมองเมื่อเราเจอสถานการณ์ที่ไม่ดีในชีวิต ชีวิตมีหลายทางเลือกเสมอ เราจะยอมปล่อยตัวเองให้ไปกับความคิดลบๆ ให้ความผิดหวังเข้าควบคุมชีวิตของเรา หรือว่าเราเลือกที่จะหามุมมองที่แตกต่างออกไป ที่สร้างพลังให้เราเข้าควบคุมชีวิตของตัวเอง นี่คือทัศนคติที่มองในด้านดีของเรื่องราว ขึ้นอยู่กับเราจะมองเห็นมันหรือไม่ การฝึกตัวเองให้มองเห็นแง่บวกในทุกๆสถานการณ์ของชีวิตนั้นนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ผมก็เชื่อว่ามันคุ้มค่ามาก เมื่อเจอเหตุการณ์อะไรก็ตาม อย่าลืมนะครับว่าหนึ่งผลลัพธ์มีหลายวิธีการเสมอ หนึ่งเหตุการณ์ก็มีหลายมุมมองเช่นกัน จงเลือกมองในด้านดีของเหตุการณ์ให้ได้นะครับ แม้ว่ามันจะแย่ที่สุดก็ตาม ต่อมาก็คืออยู่กับปัจจุบัน และก็มีความสุขกับสิ่งที่มี การมีความสุขกับปัจจุบัน แล้วก็พอใจกับสิ่งที่มีนั้น ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไม่มีเป้าหมายใดๆในอนาคต แต่นั่นหมายความว่าการไม่เอาความสุขในชีวิตไปฝากไว้ที่อนาคต เราต้องมีความสุขกับทุกๆขณะที่เราใช้ชีวิต ไม่ใช่รอคอยให้ประสบความสำเร็จก่อนแล้วจึงมีความสุข ไม่ใช่รอคอยให้มีนู่นมีนี่มีนั่นก่อน แล้วจึงจะมีความสุข ไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร เป็นตัวของเราเองนั่นแหละดีแล้วลองค้นหาวิธีที่จะมีความสุขกับตัวเองดูนะครับ ลองนึกถึงสิ่งที่เราทำได้เลยง่ายๆ บางคนอาจจะฟังเพลงที่ชอบ ทานอาหารที่อร่อย จัดสิ่งแวดล้อมให้มันน่าอยู่ขึ้น ออกไปเดินเล่นอาบแดดอาบสายลมในกลางแจ้งหรือนอนเหยียดกายในที่ประจำของเรานี่คือการมีความสุขกับสิ่งที่มีและใกล้ตัวบางครั้งนะครับก็ต้องปลดล็อกค่านิยมทางสังคมออกไปซะบ้างค่านิยมทางสังคมนั่นแหละครับที่เป็นตัวร้ายขโมยตัวตนขโมยอิสรภาพขโมยความสุขของเราไปมิหนำซ้ำนะครับตัวเราเองก็เป็นคนยินยอมให้มันขโมยออกไปจากชีวิตของเราด้วยต่อให้ติดตั้งสัญญาณกันขโมยดีขนาดไหนก็เอาไม่อยู่ถ้าเจ้าบ้านยังคงเปิดประตูบ้านทิ้งไว้จงมีความเชื่อและก็มีความศรัทธาในตัวเองครับยุคนี้นะครับบางคนใช้ชีวิตไปกับการทำตัวเองให้ดูดีตลอดเวลาต้องเป็นคนดูดีต้องเป็นคนดูดีตลอดเวลาภาพลักษณ์จะต้องเป็นคนสำเร็จเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเพียงเพราะลึกๆแล้วเขาไม่เชื่อไม่ศรัทธาในตัวเราเองจึงต้องสร้างฟอร์แมตในตัวเองขึ้นมามีความคิดว่าตัวเองไม่ดีอยู่ตลอดเวลาไม่มีความพร้อมอยู่ตลอดเวลาจึงต้องแสวงหาการยอมรับจากผู้อื่นและจากรูปลักษณ์ที่ตัวเราเองสร้างขึ้นจริงๆแล้วคนที่รักตัวเองอย่างแท้จริงเท่านั้นครับจึงจะรักผู้อื่นได้อย่างแท้จริงคนที่เห็นคุณค่าของตัวเองเท่านั้นจึงจะเห็นคุณค่าในตัวผู้อื่นได้ชีวิตที่แท้จริงนี่แหละครับมันควรที่จะปล่อยวางการคิดถึงว่าคนอื่นจะมองเรายังไงจะคิดกับเรายังไงเราควรที่จะมาโฟกัสและก็พูดกับตัวเองย้ำกับตัวเองบ่อยๆถึงข้อดีของตัวเองแบบนี้จะดีกว่าเยอะเพราะฉะนั้นเลิกหยอดยาพิษลงไปในความคิดที่ทำให้ตัวเราเองนั้นรู้สึกด้อยค่าลงไปข้อต่อไปก็คือต้องหยุดบ่นหยุดแก้ตัวหยุดอาการที่เรียกว่าโรคจิตตายการชอบแก้ตัวนะครับแสดงถึงความแตกต่างระหว่างคนที่ก้าวหน้ากับคนที่อยู่กับที่และจะพบว่าคนที่ยิ่งมีความสุขและก็มีผลสำเร็จสูงนั้นนะครับก็มักที่จะเป็นคนที่ไม่นิยมในการแก้ตัวมากเท่านั้นแล้วเขาเป็นคนอย่างไรล่ะเขาเป็นคนที่ลงมือทำมากกว่าแก้ตัวรู้ไหมครับว่าแต่ละครั้งที่เราแก้ตัวนั้นคำแก้ตัวนั้นจะถูกฝังลึกลงไปในจิตใต้สำนึกของเราความคิดนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบก็ตามมันจะเติบโตแล้วก็มั่นคงขึ้นเมื่อได้รับการตอกย้ำยิ่งตอกย้ำมันยิ่งเติบโตยิ่งตอกย้ำมันยิ่งมั่นคงหยุดการแก้ตัวหยุดการบ่นหยุดการกล่าวโทษหยุดการวิพากษ์วิจารณ์จงรู้สึกยินดีในสิ่งที่เรามีสุขภาพที่เราเป็นและชีวิตของเราให้ได้นะครับ มนุษย์ทุกคนปรารถนาที่จะมีความสุขแต่ก็แปลกนะครับสิ่งใดที่ทำให้เกิดความสุขแท้นั้นกลับไม่สนใจหรือไม่พยายามที่จะศึกษาอย่างถ่องแท้แล้วความสุขจะเกิดขึ้นมีขึ้นได้อย่างไรควบคุมความคิดได้ก็ควบคุมความสุขได้ควบคุมความคิดได้ก็ควบคุมอิสระของชีวิตได้ขอให้คุณผู้ฟังโชคดีและมีความสุขครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนหรือกดแชร์ให้คนที่เรารักนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับกับผม Chaowalit เรณูพันธ์ Healing Mind Podcast